มาเด้อมาเด้อ
เดี๋ยวเบียร์ไปเด็ด
เจนนี่หมูท้าหมูตั้งวงระเบือแปดพี่ไอ
แซ่บๆกันเด้อ
เอาไปทอดทุกนั้นอยู่เด่นมาบ่ครบกันซื่อ
น้องต้น
โซ่ไว้ตรงนี้ก็ได้ผมซื้อเลยวางใส่
น้องอาม เนื้อย่างเนื้อย่างต้อนรับพายุเบอร์แปดพี่น้อง
ไม่รู้ผมกระทะนะครับเด้อ
เออ
หมูกระทะ
หมูกระทะเนื้อย่างหมูกระทะเนาะ
เวลาที่ทุ่มเขา
เอาไว้
มีสุกี้บ้อมสุกี้อยู่กลาง
อยากกิน ทุ่มไอ้
กินจุ๊บอยู่ล่ะ
ทุ่มมันของเอ
นี่กับแป๊บซี่เนี่ย
ง่ายยังฮะ
ท่านได้เมาอยู่
น้องจุ
บ่ละใจเย็น
จ้ากินหลายๆจุ
จุเราก็ต้องเข้าเบิดน้ำเผ็ดบ่เหรอเป็นนั่งเข้าเผ็ดบ่เหรอ
ต้นไอ้ได้เอาฟ้าไปให้บ่บ้างฮะน่ะ
เผ็ด เผ็ดอีหลี
อืม
บัว
เอ้า
เผ็ดบ่เศร้าเลย
เจ้าเพชรบ่เพชรปะลิ้นไอ้จุ้งกินเอา
เผ็ดบ่เศร้าเลย
บักแป๊บซี่แล้วตัวมูน่ะกูตั้งอย่างเดียวแล้วบักหน้านี่ว่าว่าบ่เผ็ดบ่เผ็ดมันกูเทโจก
เอามาดูล่ะเอากระปุกพริกมาดู
ผมแค่ทายเอา
พี่น้องเอ้ยนี่
จำเดี๋ยวฟ้าเธอตอนมัน
โอ้ ย
ขอบคุณฟอลล่าซื้อมาฝากนะเนี่ยพริกเอียงมาเผ็ดกระดอกกระเดีย
เผ็ดจนแบบบู๊แต่แล้วกูเลี้ยวบ่พาไปที่ตัวมูตัวนี้บ่เป็นทาเด้เสื้อบักซี่บ่ได้เด้มันบ่
บ่ธรรมดาเด้ อ
ว่ายังมาออกหอนหอดหูมา
เชื่อเขาอะ
อ๋อ
แต่คนกิน
ทั้งนั้นว่าบ่เผ็ดไปใส่กูก็เทโจกกันบัดนี้
คนกินเผ็ดซิมเปล่านั่งอยู่นี่บอกว่าอย่าอย่าใส่หลายเด้อว่ะ
โอ้ตายตายตาย
น่าถึงบอกให้ต้นชิมก่อน ถ้าต้นว่าเผ็ดก็คือซุมื้อกินบ่ได้ดอก
เผ็ดจะรีบโต๊ะเลยผมผมไม่ถูกหรอก
แสบท้องเลยแบบนี้
เออ
แต่ดีๆไอ้โยมมึงกินข้าวเหนียวลงไปละ
เพราะอย่างมันอันนี้
นะมันค่อยซึน
มีมันมีเป็นหน่วยพุ่นเนี่ย
ตื่นมาว่าแล้วน้ำมูกไหลแล้ว
ฉันไม่ได้เอายาแก้เก็บท้องมา
อืมเนี่ย
กระเพาะได้ว่ากันไป
มึงทุกอย่าง
คลินิกคลินิกหน่อยนี่อยู่นี่
แม่ง
คลินิกหน่อยอีหลีมีเบิด
ไอ้นี่มีไหม
ยังว่าบ่ใครเป็นหยังละยามันมีครบ
มีครบไอ้หมูเบิดแน่ไอ้หมูก็เอามาไว้แต่เน้นเบิดกินอีกหน่อย
ยกยกเอาอยู่
จนเท่าแล้วลูกกัน
น้องฟังน้อง
บ่อันนี้มันจะเอาเนื้อเอามาพี่พี่ไปน้อง
ไปสั่งที่ เนี่ย
หมูสามสั้นตัวนางมัก
ลองลองลอง
หิวเด่นเนาะ
อืมเอามาเอามา
ถามอยู่ว่าเมื่อไหร่แม่จะมาเมื่อไหร่แม่จะมาอยู่
แซ่บไหมครับ กินหอดเด้มือวานนี่ก็โทรตามแม่
เดี๋ยว
ปลามัน
หมูกระทะพี่น้องหมูกระทะครอบครัว
เด็กน้อยทุกนี้มือวานนี่ก็โทรตามแม่เอาลูกเอา
เผ็ด
เอาน้ำจิ้มอีกไหมลูกขอบคุณครับพี่ยังทุกคนจิบเลย
เปลี่ยนเปลี่ยนน้ำจิ้มมันกินบ่ได้เปลี่ยนรสอ่ะ
ฮะ
มันกินบ่ได้ก็เปลี่ยนรสมัน
บอกว่าจะใส่หลาย
มันสิบ่แซ่บ
บ่ละจะได้ของ
บ่คำ
เออ
โอ้น้ำจิ้มไหล
แรก
บ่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 เสียดาย
แซ่บอยู่
บ่บ่เสียดายแต่ว่าตากูเลี้ยงบังแป๊บซี่พุ่นน่ะโอ้
ไปโยนทิกตอก เอ๊ะขนาดไฟออกฮอนเลย
จักเพชรว่าเพชรเนี่ย เจซี่หน้าแดงก็บอกนะเหงื่อชัดออกมาเนี่ย
เผ็ดนะเผ็ดมันเผ็ด
ท้องท้องมันพอดี
ลาดแน่
ลาดนะลูกนะ
ลาด
เด้มันอ่านนี่เด้มันมีอยู่เนี่ย ความเผ็ดของเขาเท่าไหร่เนี่ย
เอาพริกมันจะใส่
มันกี่ยูนิต
มันเผ็ด
พอลาซื้อมาฝากมั้งวะ
บ้านเขาบ่
บอพูดแล้วเกาหลีพูดแล้วเนี่ย
อืม
ความเผ็ดกี่ยูนิตอะไรเงี้ย
แม่นบ่จุ
จ้าที่เกาหลี
มันจะมีบอก
พริกเกาหลี
ซื้อมันเอา
เมนเตอร์ภาษาเกาหลี
อันเม็ดเม็ดมันก็มีเม็ดจุปุ่มจุปิ่มอยู่
แมนกับพริกเกาหลี
ล้วนบ่เผ็ดเท่ามาม่าเลยอะดอก
โอ้แมนอยู่อันห้าน่ะ
โอ้อันนั้นมาละมามาไอ้มามาอันเส้นสีแดงน่ะ
เขาขึ้นว่าเขาเอาพริกอันนี้มาเฮ็ด
ไอเส้นแลนๆน่ะ
ความเผ็ดมันเท่าใดก็พันเท่าใด
อันน่ะมาม่ามาเลเซียน่ะ
เออ กินบ่ได้
โอ้โหเผ็ดคายอินเดียนั่นน่ะมาม่ากล่องสีดำ
ทางสันครอบครัวพี่น้อง
ซุปเปอร์
มาบ่ครบคนหรอกครับเนี่ยเพราะว่ามันอยู่ไกลกัน
แห้งอันเอ็กตา
มาม่าอันน่ะ
คูณสองแห้งเผ็ด
มาม่าผีบอกเขาว่าหั่นน่ะมาม่าอันน่ะเผ็ดมาเลเซียน่ะ กดไปเปิดน่ะโอ้
ถ้ากินอันนั้นนี่ต้องเตรียมขนมหวานไว้พร้อม
กินบ่ได้เลยแหละ
เด้ ข้าวเหนียว
กินไปน้ำไห้ไปน้ำ
แต่สงสารเนาะสูหมูกับมัดเลย
แซ่บๆครับแซ่บหลาย โอเคครับผมกินกันเด้อพี่น้องเด้อ
หิวก็หิวอยู่เลยเนี่ย